สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมี รถบิ๊กสกูตเตอร์ญี่ปุ่นมานำเสนอเพื่อนๆอีกหนึ่งคัน นะครับ คันนี้ในคลิปเนี่ยเป็น Suzuki Skywave 400 Type S นะครับ ก็คือ Type S เนี่ยเป็น Type ที่แต่งตกแต่งจากโรงงานนั่นเองที่รู้ๆกันอยู่นะครับ ก็จะประกอบด้วย ล้อเป็นสีดำโช้คเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ไฟหน้า เป็นแบบรมดำ นะครับ แล้วก็ไฟท้ายก็เป็นแบบ รมดำเช่นเดียวกันนะครับ มันจะไม่เป็นโครเมียมนะ มันจะเป็นรมดำ นะครับ แล้วก็มีสปอยเลอร์หลัง แล้วก็มี คาดเอวเป็นสปอยเลอร์อยู่นะครับ รอบเลยนะครับ ให้ดูสภาพภายนอกรอบคันก่อนนะ แล้วก็จะเป็นพวกแฮนด์เปลือย แต่คันนี้แล้วก็จะมีชิวเตี้ย แต่คันนี้ต้องบอกว่า มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อย คือไม่ได้เดิม 100% แล้วกันนะครับ แต่ที่แน่นอนคือคันนี้รถสีเดิม คือหายากเหมือนกันนะ รถที่สภาพสีเดิมเงี้ย แต่ก็มีร่องรอยบ้างนะ ตามการใช้งาน แต่รถสีเดิมนะครับ ชิวนะครับ ใส่เป็นตัวชิวสูงของตรงรุ่นเลยนะครับ CJ46 นะครับ เป็นชิวของตัว Limited ตัว Limited เนี่ยชิวจะสูงแบบนี้เลยนะครับ มีใส่ชิว เป็นตัว Limited มา แล้วก็มีการใส่ตุ๊กตาแฮนด์อลูมิเนียมกับแผงคออลูมิเนียมแต่งนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนแฮนด์เนี่ยเปลี่ยนขึ้นมาให้สูงกว่าเดิมนะครับ ค่าตำแหน่งท่านั่งขับที่ผมขับมาเนี่ย โอ้โห ขับสบายเลย เป็นแนวสไตล์ touring เลย นั่งแบบ ขับสบายอ่ะ นะครับ นี่ เป็นสติกเกอร์เว็บไซต์อยู่เลย Big Scooter Society ถ้าใครติดตามมานานเนี่ย ก็จะจำได้นะ นี่ bigscootersociety.com สติกเกอร์เพียบเลยนะคันนี้ สีเดิมทั้งคันครับ เพราะโลโก้นี่ยังเป็นโลโก้เดิมเลย นะครับโลโก้เดิมจากญี่ปุ่นเลยนะครับคันนี้สีเดิม ต้องบอกว่าคันนี้เป็น K8 นะครับ รถปี 2008 ไฟหน้าติดคู่นะครับ แน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นหลอดแบบ H4 ทั้งซ้ายและขวานะครับ อันนี้ผม service แล้วก็มีตกแต่งเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ เรื่องของ คันนี้ ได้มาโอเค รถมันสีเดิมแหละ แต่ว่ารถไม่เยอะนิดนึงนะครับ แต่เจ้าของเดิมก็ดูแลดีตลอดนะ แต่ว่ามาถึงผมเนี่ยมีปัญหานิดหน่อยเรื่องของ ไดสตาร์ทเสีย เพราะว่าตัวซีลที่อยู่ในไดสตาร์ทเนี่ย มันซึม นะครับ น้ำมันเครื่องก็เลยเข้าไปที่ไดสตาร์ททำให้ไดสตาร์ทเสียนั่นเอง แต่เนี่ยผมเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะ ผมเบิกลูกใหม่เปลี่ยนให้เลยนะครับ จะได้ใช้ยาวๆไป นะครับ แล้วก็ของเหลวเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ซีลโช้คด้วย ตอนมาซีลโช้คมีซึมนะ ไม่ถึงก็รั่วแต่ซึมก็เบิกของแท้เปลี่ยนให้เลยนะครับ อะไรตัวนี้ง่ายครับ ใช้กับเบิร์กแมน400 อย่างที่ผมบอกไปว่า ใช้กับเบิร์กแมน400ที่ขายในบ้านเราได้นะครับ เครื่องยนต์ช่วงล่างระบบเบรกนะครับ เบิกใส่ได้เลยนะครับ ก็เป็นข้อดีของรุ่นนี้นะ แต่ที่แน่นอนคือมันแปลก ทรงมันแปลก ถึงจะเป็นรถปี 2008 2008 นะครับ ยังดูใหม่ ผมว่ามันยังดูเฉี่ยวนะ ยังดูสวยงาม ไม่ได้ดูเก่านะครับ แล้วก็ที่แน่นอนคือเบาะเขากว้างกว่าตัวเบิร์กแมนที่ขายในบ้านเรา และเบาะเขาจะเตี้ยกว่า นะครับ เบาะเตี้ยมากถึงพื้นเนี่ย คนสูง150กว่า160เนี่ย ยังขายันพื้นถึงเลยนะ เพราะว่าเขาเว้าตรงนี้ให้ นะครับ เพราะฉะนั้น ขับสบาย คอนโซลนะครับ สีเดิมเลยนะ ยังนี่ผมบอกกันว่า รถยังไม่ได้ล้างนะ แค่ service อะไรใหม่ผมก็ได้เอาขับกลับบ้านเพื่อมา test ไปในตัวใช้งานไปในตัว มีกิต heat gripper ให้ด้วยนะครับ นี่ คนดูแล้วกันว่า ยังไม่ล้างยังกริบขนาดนี้นี่ นะ แบตเตอรี่อยู่ข้างนี้มี power outlet ใส่ขวดน้ำได้สบายเลยนะ4ขวดโอเคข้างหน้าก็ ซ้ายขวาใส่ของได้ค่อนข้างเยอะ คันนี้รีโมทได้2ชุดด้วยนะ เพราะคันนี้ตอนผมขายไปเนี่ย มีรีโมท2ชุดนะครับ กลับมาก็เลยมีรีโมทด้วย2ชุดเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็โอเคหน่อยนะครับ เดี๋ยวเปิดใต้เบาะนะครับ สปริงเบาะผมเปิดให้ผมเปลี่ยนให้แล้วนะครับ แค่สะกิดก็เปิด ต้องบอกว่าจริงๆแล้วไม่ต้องสะกิดก็ได้นะแต่ผมปิดให้ใหม่ ไฟส่องใต้เบาะ ปกตินะ ปิดได้ก่อน โอเค อ่ะ เปิดเบาะใหม่นะครับ ดูนะครับ นี่ เปิดปุ๊บ ปื๊ด อัตโนมือไอ้อัตโนมัติ <laughs> อัตโนมัตินี่ ไม่มีค้ำหัวแล้วนะเขาเปลี่ยนโช้คใต้เบาะให้ใหม่เลยนะครับ แล้วก็ของเหลวเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รถทะเบียนแท้แน่นอนนะครับ นี่แบบซูซูกิแบบสกายเวฟนะครับ ประมาณนี้นะ ภาษีเพิ่งจะขาดไปเมื่อ 20 มีนา ผมไปต่อให้เรียบร้อยแล้ว และคันนี้ทะเบียนแท้แน่นอนนะ เพราะว่า มีใบเสร็จสรรพสามิตด้วย นี่มีใบเสร็จสรรพสามิตนะสรรพสามิตแต่ก่อนก็เสีย 7,600 บาทนะ ต้องเสียสรรพสามิตก่อนนะ ถึงจะไปจดทะเบียนได้ในรถสมัยก่อนแล้วกันประมาณนั้น นะครับ ปีรถเนี่ยจริงๆในเล่มนะเขาลงผิดนะ เนี่ยใน เล่มทะเบียนอยู่ที่ร้านเนาะ ปีรถเนี่ยลงผิด ไปลงรุ่นปีคศ 2005 จริงๆรถคันนี้ มันจดทะเบียนเมื่อ 2555 นะครับ รถมันปี 08 เนาะแต่ต้องบอกแบบนี้ครับ ในสมัยก่อนเนี่ย ขนส่งเขาไม่ได้มีข้อมูลรถพวกนี้เยอะนะ บางทีเจ้าหน้าที่เนี่ยเจอบ่อยมากเลยว่าคีย์ข้อมูลผิดแล้วกัน เรื่องปีรถ เรื่องตำแหน่งเลขเฟรมอย่างเงี้ย อย่างสกายเวฟรุ่นนี้เลขเฟรมจะอยู่ที่ใต้เบาะคนนั่งนะครับ ตรงช่องนี้นะ จะมีเลขเฟรมอยู่ด้านในนะครับนี้ลงว่าอะไร โอเค อันนี้ลงตรงอยู่ที่ เลขตัวรถอยู่ที่กลางเนี่ยเห็นไหมอยู่ที่กลาง บางคันเนี่ยจดทะเบียนมาเนี่ย ไปบอกว่าเลขตัวรถอยู่ที่คอบังคับเลี้ยวเหมือนรถรุ่นก่อน นั่นสิ ต้องไปแก้ไขต้องไปอะไรกันอีกนะ แต่จริงๆแล้วรถทะเบียนแท้คือทะเบียนแท้ครับ มันก็ปลอดภัยได้ เบาะมีการหุ้มใหม่หุ้มใหม่ <laughs> ลิ้นพันกัน เป็นคล้ายๆกับหนังกลับนะ เป็นแบบชิ้นเดียว ตรงนี้ชิ้นเดียวเลย นะครับ ก็สากๆมันจะไม่ลื่น ข้อดีของเบาะที่มันสากนะ มันจะไม่ลื่น ผมว่ามันสวยดีนะ แล้วก็นุ่มมากนะครับ ใครที่ไม่เคยลองนั่ง Skywave เนี่ยมาลองนั่งดู ผมว่า เนื้อเบาะเขาหนากว่าพวก Burgman ที่ขายในบ้านเรานะ คือนั่งสบายอ่ะ แล้วที่วางเท้านี่ต้องบอกว่าอลังการทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งนะ เพราะว่าเนี่ยผมขับมาเนี่ย ผมสูง 178 นะ ผมสามารถที่จะยันขาตึงได้เลยเนี่ย เห็นไหม ยันขาตึงได้เลย ถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยก็ยันไม่สุดนะครับ ยังไงก็ต้องงอ แต่นี้ยันขาตึงได้ อันนี้เป็นตัวล็อกเบรกหลังนะครับ เบรกมือนั่นแหละนะครับ เราใช้ก็ปลดออก เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่า ปึ๊บ นี่ ติดเรียบร้อย ไฟหน้าเป็น LED แต่ดังปกตินะครับ เปิดให้ดูก่อน ไฟหน้าใส่เป็น LED รุ่นนี้เป็น K8 เพราะฉะนั้นไฟติดคู่ นะครับ สวิตช์มาให้แล้ว พร้อมใช้งานเลย ยางยังใช้ได้อยู่ ยางยังใหม่อยู่เลยอะ ยางไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ รถสีเดิมหายากครับ ทะเบียนเนี่ยเป็นทะเบียนเลขนี้นะ1กน100กระบี่ จริงๆมันเคยเป็นทะเบียนกรุงเทพมาก่อนแหละ พอดีลูกค้าผมคนเนี้ย ผมเรียกเขาว่าลุงกระบี่ เขาอยู่กระบี่ เขาซื้อผมไปแล้วเขาไปใช้อยู่ที่นู่น แล้วคราวเนี้ยเขาไม่ได้ใช้งานแล้ว ก็เลยขายกลับมานั่นเองนะครับ เสียดายรถนะ จอดเฉยๆไม่ได้ใช้อะแต่แกก็วิ่งไปเยอะอยู่นะ เพราะว่าจากเลขไมล์เนี่ย ปัจจุบันแกบอกว่าแกไปซ่อมไมล์มาด้วย ไปซ่อมหรือไปเปลี่ยนไม่รู้นะ เพราะว่า ตัวเรือนไมล์ตรงกลางเนี่ย ที่เป็นจอ OLED เนี่ย มันชอบไหม้เนาะ มันชอบแบบไหม้ด่างมองไม่เห็นตัวเลข เหมือนกับพวก Aerox พวกอะไรที่รถบ้านเราที่เป็นกันอะ เขาก็เลยไปเปลี่ยนเรือนไมล์ นะ ไม่รู้เปลี่ยนหรือซ่อม ผมไม่แน่ใจ เพราะฉะนั้นไมล์ที่อยู่รถคันนี้อาจจะไม่ใช่ไมล์มันจริงก็ได้นะ แต่ว่า รับประกันได้เลยว่าเครื่องดีมากเนี่ย ตัวไมล์ตรงกลาง เดี๋ยวผมกด ODO ให้ดู คันนี้เลขไมล์ปัจจุบันนะครับ 96,073 กิโลนะครับ มาดูเหมือนไมล์เยอะนะ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นไมล์รถจริงๆอ่ะ 90,000 กว่า 96,000 อ่ะ service ดีนะผมว่า แต่ผมบอกให้เลยนะ คันนี้ ถึงแม้จะเป็นเครื่องตัวเดียวกับ Burgman 400 นะ แต่กล้าบอกให้เลยว่าความเร็วปลายเนี่ย ไอ้นี่กินขาดนะ ไหลยาวๆเลยอ่ะ 106 107 นี่ไปได้เลย แต่ Burgman 400 นี่วิ่งมา 140 ก็แน่นแล้วอ่ะ 140 145 นี่ก็สุดละ ไม่ไปละ เพราะฉะนั้นตัว Skywave เนี่ย แรงกว่า Burgman ทั้งนั้นที่ว่าเครื่องเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะมาตรฐานยูโรที่มันเปลี่ยนเนาะเป็นยูโร4ยูโร5ยูโร6เขาก็เลยต้องปรับจูนต้องอะไรไป เพื่อให้ค่าไอเสียมันออกมาน้อยที่สุดอ่ะ ก็เลยอาจจะทำให้มันวิ่งสู้ตัว Skywave ไม่ได้ อันนี้ก็ประมาณนี้นะ ไฟขอทางมีให้นะครับ นี่ไฟขอทางมีให้ความร้อนเร็วปกติ เพราะว่าผมใช้อยู่ตอนนี้ขับดี ชุดข้างเนี่ยเงียบไม่มีดังนะครับ ไม่มีกอกแกกกอกแกกไม่มีเลยนะครับแน่นเงียบแล้วก็ความเร็วปลายเนี่ยคุณกัดไปเลยอย่างที่ผมบอก106 107มีให้เห็นผมลองมาแล้วนะครับกระจกมองข้างเป็นของแต่งนะของเดิมมันจะเป็นโครเมียม แต่ก็ใส่แบบทรงของซูนะน่าจะเป็นกระจกเหมือนกระจกซูเลยอะ ดูจากขายึดนะครับเลี้ยวไม่ติดนะครับเลี้ยวไม่ติด นะครับก็กระจกบางรุ่นเนี่ย เจอชิวสูงเนี่ยเวลาเลี้ยวปุ๊บมันจะติดเลยแหละนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับ Suzuki Skywave 400 K8 นะครับถ้าเป็น K9 นี่จะเป็น ABS แล้วจะมี ABS เพิ่มขึ้นมาคันนี้คุณได้อะไร 1คือรถสีเดิมนะครับรถสีเดิมทั้งคันนะครับเป็นสีบรอนซ์นะสีบรอนซ์เงินนะครับสวยงามนะครับใช้งานได้เพราะว่า คือถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ผมว่าไม่ต้องไปทำสีก็ได้นะแต่ถ้าอยากทำสีก็ทำสีได้ผมมีอู่สีอยู่นะครับ ก็สั่งได้จะเอาสีอะไร ราคาก็คุยกัน นะครับแต่นี่ผมให้ดูรอบคันก่อนเดิมไม่เดิมอ่ะเอาง่ายสติกเกอร์เนี้ย เว็บไซต์เนี้ย ผมบอกให้เลยว่าไม่ต่ำกว่า13 ปีต้องมี คันนี้สติกเกอร์แบบนี้ไม่ต่ำกว่า13 ปีบวกบวก <laughs> นะครับรถเช็คมาให้เรียบร้อยแล้ว service ให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะครับราคาคันนี้นะครับผมตั้งขายอยู่ที่ 119,000 บาทนะครับ 119,000 บาทสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ 0834414111 นะครับแล้วก็ เดือนเมษายนนะครับเดือนหน้าผมจะทำการปิด ร้านในเมืองเนาะ เพราะว่าไม่ไหว ค่าเช่าแพงแล้วก็ มีปัญหานิดหน่อยด้วย ก็เลยปิดนะครับแต่ยังไงก็จะพยายามหารถ มาให้เพื่อนๆดูเลือกซื้ออยู่นะถ้าเกิดยังทำอยู่นะครับ ทำมาจนถึงวันนี้ก็ เปิดตั้งแต่ปี 2002 นะ ปีนี้ 2025 ก็ 23 ปี <laughs> นานชิบหาย เรียกว่าทำบิ๊กสกูตเตอร์รุ่นแรกก็ว่าได้ นะครับมันของต้องมีจากลาเหมือนกัน ก็รถบางคันผมก็จะเก็บนะ นี่ก็ เป็น Honda Lead 125 นะคันนี้ทะเบียนแท้ไม่แท้ได้ไงคือถ้าคนเล่นรถสมัยก่อนนะรู้เลยว่ารุ่นนี้ ทาง Honda Thailand นำเข้ามาขายช่วงหนึ่งนะครับอันนี้ไม่ใช่รถจบประกอบนะรถแท้ในบ้านเราและสภาพเนี้ยหายากเดิมไปกระทั่งเบาะถึงแม้มันจะขาดเถอะแต่มันก็คือเดิม แอบให้ดูทะเบียนเลขสวย นี่ไฟท้ายใสๆนะครับ สีเดิมนะสติ๊กเกอร์เดิมอยู่สีเดิมเนี่ยมันจะมีคาดรถยุค 80 เนี่ย 90 เนี่ยจะต้องมีสติ๊กเกอร์คาดนะ มันถึงจะ ตรงรุ่นมัน แล้วก็รุ่นนี้มีชิวแต่ง คันนี้ ใส่ชิวแต่งแล้วก็มีตรงนี้เป็นสำหรับใส่ช่องใส่ลำโพงนะ คลาสสิกมากเนี่ย คอนโซลด้านในยังสวยกิ๊บอยู่เลย เก็บ แล้วก็อันนี้มิซูโอกะคอนวอย เป็นไฟฟ้านะ คันนี้ มีสรรพสามิตนะ ยอมลงทุนเสียสรรพสามิตเลยดีกว่า เพราะว่าตั้งใจเก็บนะ และที่เห็นข้างหน้านี่เป็นอะไรนะ แบตลิเธียม ผมใส่เป็นแบตลิเธียมทั้งคันเลย โคตรแรง ต้องบอกว่าโคตรแรงเลยข้างในนั่นคือ Honda Jazz 50 นะครับ เป็นสีนี้ถังโครเมียมเนี่ยเป็นตัว Special นะครับ จริงๆเนี่ย Special มันรู้สึกจะเครื่อง 80 ด้วยซ้ำนะครับ จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน ทะเบียนแท้เหมือนกัน ป้ายรุ่นโบราณอยู่เลย ตอนนี้โอนเป็นชื่อผมแล้ว รถเก็บบางทีต้องโอนนะ เพราะว่าเกิดเจ้าของเก่า ลาโลกไปนี่โอนไม่ได้นี่ยุ่งเลยนะครับ ส่วน S60 นี้ก็ยังขายอยู่ แต่ว่า ตอนนี้ก็โฮไว้ก่อน เพราะว่าตอนนี้ผมสั่ง ชุดแต่งมูเก้นมาทั้งคันเลยนะครับ สเกิร์ตข้าง ข้างหน้า ข้างท้าย แล้วก็มีสั่งสปอยเลอร์ท้ายมาอีก คือ แต่งต่อไม่รอแล้ว รถมันไม่มีผลิตแล้วมันหายาก อันนี้ก็ Austin Cooper Mini นะครับ ทะเบียนแท้ ใครอยากเป็นมิสเตอร์บีนก็ มาตามกันได้นะครับ สวยกิฟ หายาก ล้านต้นๆ ใครสนใจก็มาเอาไป คาดิแลก ฝุ่นเยอะๆอย่างนี้เนี่ยคิดดูนะ ขนาดผมจอดแบบลงผมจอดรถแบบปิดนะ ดูฝุ่นที่กระจกแล้ว <laughs> ฝุ่นอย่างเยอะ นี่ไม่ได้จอดไม่อะไรนะวืบเป็นรูปหัวใจไปเลยนี่ รอเจ้าของใหม่ เพราะว่าลูกค้าจองแล้วนะครับ ลูกค้าขอผ่อน5 เดือนจัดให้ครับ ผ่อนเลยผ่อนเสร็จรับรถ <laughs> แต่ก็เดือนหนึ่งก็สตาร์ทให้ลูกค้าแป๊บนึงนะ สตาร์ทแล้วก็ไปวนในหมู่บ้านแล้วก็มาจอด มันจะได้ น้ำมันยางเยอะมันจะได้ไม่เสีย มิซูโอกะนะครับ MC1 อันนี้เป็นเครื่องยนต์นะ คันนี้ก็เป็นรถที่ผมเก็บเหมือนกันนะครับ แต่ก็ขายไม่ใช่ขายนะ ขายนี่ MC1 คันนี้รถสีเดิมทั้งคันจากญี่ปุ่นนะ ตอนที่ผมได้มาไมล์50 กิโล มีรูปตอนรถอยู่ที่ญี่ปุ่นได้ไมล์50ผ่านมากี่ปี ตอนนี้ไมล์162 <laughs> วิ่งไป112 โล แต่ว่าเครื่องดีนะ นี่ไม่ได้สตาร์ทเลยไม่รู้จะติดป่ะนะ เดี๋ยวโมมากเครื่องสตาร์ทไม่ติด ไม่ติด จอดนานอะต้องอย่างนี้หน่อย เดี๋ยวนะ ติดสิลูกพ่อติดโชว์หน่อย ไม่ติดซะละ ไม่เป็นไร เนี่ยอย่างพวกรถ อาจจะติดแล้วใช่ติดแล้ว ติดแล้วติดแล้วติดแล้วเห็นไหม คือต้องบอกว่ารถพวก2จังหวะนะยิ่งเป็นคาร์บูเรเตอร์อะ พอเราจอดนานเป็นเดือนนะเราไม่สตาร์ทเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้แหละ ต้องสตาร์ททุกเดือน นะเครื่องดีไหม เครื่องดีไหม ควันไม่ไหล คันนี้วิ่งน้อยจริง เลยต้องอยู่กับผมมีสรรพสามิตนะจ๊ะ ไม่ใช่ไม่มีมีสรรพสามิตนะแล้วก็นี่รถคุณแม่ รถคุณลูกมีรถคุณพ่อ <laughs> อันนี้แม็กแฟม มีสรรพสามิตนะเป็น DCR แต่งทั้งคัน ขายเหมือนกัน ประมาณนี้ มีมังกี้คันหนึ่งเนี่ยจอดจนแบตมันไปละลาโลกสงสัย ต้องโดนแบตใหม่ เพราะว่า ไม่ได้ขับเลยไม่ได้ขับมานานมากละ อันนี้ก็ใช้ที่ชาร์จ C-Tech ชาร์จอยู่นะ C-Tech รุ่นนี้ก็ดีเหมือนกันมีการกระตุ้น recoil แต่ว่า ผมว่าแบตมันน่าจะไม่รอดแล้วแหละ ดูเลขไมล์65 กิโล ทีเดียวติดอยู่นะ คันนี้เป็นรถหายากเหมือนกัน เพื่อนๆเห็นโลโก้เพื่อนๆก็จะรู้แล้ว Monkey Astro Boy นะครับ อ่ะ ยังไม่ได้แกะ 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 รถใหม่ แต่มันก็วิ่งนะมันก็วิ่ง65 กิโลละ เพราะว่าไม่วิ่งเลยก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวแบตอย่างเช่นแบตเตอรี่อย่างเช่นยางเงี้ยมันกดทับด้านเดียวนานๆยางก็จะเสียรูปอีกอะไรอีกต้องวิ่งให้มันมีการเคลื่อนไหวบ้างอ่ะไม่งั้น รถมันจะขับไม่ได้เอา นี่ก็อาจจะต้องโดนแบตเตอรี่ลูกนึงนี่ ให้ดูติ๊กเกอร์ยังไม่ได้แกะเลย เดิมโรงงาน มีราคานะตัวเนี้ยเพราะว่ารถใหม่เนี่ยขายกันประมาณ120,000นะตอนนั้นแต่ว่ามันมีจำกัดเนาะไม่มีผลิตแล้วด้วย ตอนนี้เห็นขายกันก็ แสน พูดถึงรถใหม่นะก็150,000ถึง180,000นะเห็นมีคนขายนะรถใหม่ แต่มือสองก็อยู่ประมาณสัก120,000ประมาณเนี้ยที่เห็นนะมือสองนี่คือวิ่งกันเป็น หลายร้อยกิโลหลายพันโลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใครชอบก็ทักมาได้นะ ขี้เกียจเก็บแล้วขายเหมือนกัน โอเคก็สำหรับ Skywave คันนี้ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ เหลือคันเดียวแล้วเพราะว่าจริงๆผมมีคันหนึ่งก่อนหน้านี้สีเทาลัมโบมีกล่องหลังคันนั้นลูกค้าจองเรียบร้อยแล้ว นัดรับรถปลายเดือนนี้นะครับประมาณนี้โอเคขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ